สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีครับบ่าวนิพนธ์
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ
ทอทอทอ้ทอไถแตก
มื้อนี้ มื้อนี้ต่อทอเนาะโอ
ไถ้ดันดินแตก
โอ้
เดี๋ยวไว้
DIY บ่
เดี๋ยวไว้เขาต่อบ่ได้
โอ้
เขาต่อบ่ได้ไปซื้อเด้นี่
โอ้ได้ซื้อเลยติ
ได้ซื้อแต่ตัวนั้นเพราะว่าตัวนั้นมันเฮ็ดบ่ได้มันได้เฮ็ดได้ด้านเดียว
ตัวนี้ ตัวนี้หัน โอ้แล้วก็มาสวมตัวนี้เนาะ โอ้นี่ขุดขึ้นมาจากพุ่นเนาะ
ครับ
รถไถดิน ดันลงไปหอดทั้งใต้พุ่นเนาะ
ไปน้ำดิน
โอ้ยกขึ้นมาเลย
แล้วเราบ่ได้มัดไว้พร้อมละ
ว้
DIY เอา
ขุดลึกเติบได้เนี่ยเนาะ โอ้บ่ธรรมดาครับพี่น้องเก็บไว้ ยังว่าทอบ่ได้ซื้อเลยเนาะ
ตัวนี้ซื้อข้าวต่อตัวนี้
ซื้อกับตัวนี้เนาะ
อันนี้เฮ็ดเอาข้าวต่อหม้องนี่ มันก็สร้างประปาฮู้จักอยู่ดอกได้เป็นสร้างไง วิธีการมันน่ะ
เออ
วิธีการมันก็นี่เด้ นี่เด้
นี่บ่
วิธีการมันเอากาว
กาวท่านี่ติ
ทางในกับไฟกรีดแต่ว่าอย่าให้มีอากาศนะ
โอ้ บ่
ต้องหาแนวปิดไว้จั่งซี้
โอ้ต้องหาแนวปิดไว้พร้อม
กะถ้ากาวเข้าไปขีดกับไฟใส่มันก็สิไหม้อยู่นี่ก็ ค่อยๆ เป็นไปนั่นมันก็สิร้อนพอร้อนมันก็สิอ่อนครับ
โอ้
ถือความร้อนมันก็สิอ่อนเราก็หา
หา
ท่อ
เศษท่อหน่อยติ
2 นิ้ว ยัดเข้าไป
โอ้
แล้วก็ทามันเซ็ตโตแล้วก็ได้การแล้วล่ะมัน
ก็สิเป็นโบกเป็นแบบนี้เลยเนาะ โอ้ นี่เปิดน้ำได้แล้วแม่นบ่เนี่ย
เอ๊ะ ว่า
โอ้
ว่า
ป้าเถอะ
ว่าน
<laughs> โอ้พุ่นอ่ะโอ้ บ่ธรรมดาตัวนี้
บ่ได้คอยแนะนำอยู่นี่พุ่นน่ะพ่วนเบิ่งความสูงพุ่นต้นตะคบพุ่นน่ะ
พุ่นอ่ะ <laughs>
ฮะ
โอ้
นั่น
ป้าเถอะ
บ่ได้คอย <laughs> มันมีแอร์แวร์อยู่หั่นเด้
<laughs> โอ้
บ่ได้คอยบ่ได้คอยบ่ต้องใส่ปั๊มเลยครับ
ผ่านแอร์แวร์เลยเนาะ
บ่ต้องใส่ปั๊ม
แอร์แวร์สองตัวหันแม่นบ่
แม่น แล้วก็อีกคู่หนึงอยู่นี่
โอ้
คู่หนึงตัวนี้ ต้องไปเบิ่งตัวใต้คอกหมู
โอ้
ว่าสิไปลงไปหาหมูอยู่นี่
บ่
ไปเบิ่งตัวคอกหมูข้างใต้
ไปสั่นไปไปไป เที่ยว ไปเบิ่งหมูน้ำบ่
ที่ใต้อะ
เบิ่งหมูน้อยน้ำบ่
ไปเกลือหมูกัน
<laughs> น้องเด้น้องนอนหลับบ่
ลงน้ำแล้ว เอาเด้อ
อ๋อ
เพราะว่าตอนมีดินข้างคอต้องเปิดไล่
เปิดไล่ดินออกเนาะ เอาแล้วครับพี่น้องครับ ปื๊ดโถ
ว่าด่ะ ว่าด่ะ
โอ้
มันจะคอยนะครับ
อย่างแห้งเลย
อันนี้ท้ายสวนนี่นี่
โอ้เนาะ ป๊าดโถ พูดอ่ะ
ว่า
โอ้ เป็นทางขี้ดินออกเนาะ โอ
พัง้จะพัง ต้องให้ทั้งเสี่ยว เดี๋ยวมันจะพัง
<laughs>
เอาดินออกจักหน่อยนะ ว่าล่ะไม่ได้คอยนะครับ
โอ้ แห้งก็ปั๊มอีก
ท้ายสวนนี่นี่
อ้าโถ
ว่าล่ะความไกลเหรอ
เออเนาะ
เป็น เกือบ200 เมตร200 เมตรเลยไหม
โอ้ยพุ่นน่ะเนาะ
ไม่200 กว่าเลยเนาะตำรวจเนาะ
ไร 300พุ่นแล้ว
300 เลยเนาะ
ความยาวประมาณ300 เมตรครับพี่น้อง
ว่า
ต่อมาพี่
แห้งนะ
เออเถอะพุ่นอ่ะ
ว่าล่ะ ความแห้ง
แห้งก็ปั๊มอีก <laughs> โอ้โอ้ยเปียกมันแล้ว <laughs> เออ
โซลาร์เซลล์หยุดเศร้าทำงานละ
<laughs>
ไป
โอ้ยเนาะ เปียกมังงอก
น้ำลายน้ำลายเป็นต้นซัก
โอ้ ต้นซักปูดตอนใดนี่ ตะกี้คือบ่เห็น
ปลูก ตอนฝนมา ไงเด็กๆนะ โอ้รถดุดคอกนี่ดุดเกี่ยงได้ไปดุดขึ้นเลย
<laughs>
โอ
โอ้
้
ดุดมาจังซี่เลยเนาะ
ดุดขึ้นไปเฮ็ดหยังผู้นึงเอาไว้ให้เหยียบนุ่มๆบ่มักตัวนี้
<laughs>
เดี๋ยวมากอกขี้หมูแล้วนี่ เปลี่ยนเอาแกบลงไหม
ใส่แกบไหมติ โอ้ เบิ่งบ่าวนิพลเกลือหมูครับพี่น้อง
นะ
ห้ำสอบหนึ่ง
เอานกก่อน
โอ้ให้นกพร้อม โอ้นกก็กินห้ำเนาะ
เซ็ตไปตัวนึงเลย
เอ้า แม่นบ่มีสามตัวบ่
แม่นเนาะ
โอ
ยังเป็นอย่างเสามาเห็นตอนนั้นกี่ดี
้ นกกระทาครับพี่น้อง มันมีแนวตอดมันบ่ อันแม่นอยู่เนาะ
อ่ะ
โอ้
ช่วงนี้มันต้องมีอย่างผสมกินเที่ยวๆไปเลย
พูดน่ะ กินข้าวไม่เพียวเลยเนาะ
ไป เมื่อใดมันเงินซื้อห้ำนึงตัดต้นกล้วยให้กิน
<laughs>
ช่วงนี้มีห้ำกินกินห้ำไปแล้วก่อน
เออ
ตลอดสิ้นเดือนกะ
อืม
กินต้นกล้วยไป
<laughs>
ต้นเดือนก็ได้กินห้ำ
อืม โอ้ไฮไลท์ปานนี้ปะนี่พุ่น
สามตัวละขัน
โอ้ตัวละขัน
สามตัว สามขัน
สามตัวสามขันเนาะ
แต่ว่าคันมีแนวผสมครับไม่ได้หลายปานนี้หรอก
อืม บ่ เออ
ตัดต้นกล้วยใช่กับผสมแค่ขันเดียวสิ
อืม
ไป กินหลายๆรส ยังอิ่มมันก็กินข้าวมันกินไม่อิ่มกันเดี๋ยวโอ้
จังไง
น้อยแท้สิว่า
จังไงไว้เนาะ <laughs>
หมูนี่ใหญ่อ้วนพี่ดีอยู่แต่คนน่ะจอยลงจอยลง จอยน้ำซื้ออาหารหมูซื้อห้ำ สี่ตัวนี่เอาขันเครื่องสี่ตัวนี่
โอ้สี่ตัวน้อยนี่
จะรู้ครับถ้าเกินนี่กินบ่เบิด
อืม
เอาเกลือไปเกลือไปเขาสิหูเลย
โอ้
นี่พ่อขันเครื่อง
เครื่องนี่พอเตีย
เอาก่อนเอาก่อน หูเด้หมูอยู่นี่
อืม โอ้
บัดนี้เพิ่นก็สิแนมเบื้องหน้าได้บัดนี้
<laughs>
เป็นหยังเพิ่นแนมเบื้องหน้าติเพิ่นอยากได้น้ำ
เออ โอ
เพิ่นอยาก้ได้น้ำผสม
โอ้ ต้องการน้ำผสมพร้อม
กินแบบนี้บ่เปลืองขึ้นกินแบบนี้
อืม
ว่าได้น้ำเข้าไปเนี่ย จับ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 เลยล่ะ
โอ้
ฮะเด็กๆเอาผสมให้เดี๋ยวมิกให้แป๊บนึง
อ่า ผสมน้ำแล้วครับ
เดี๋ยวมิกให้มิกให้ข้าวเดียว
<laughs>
ฮะจัดการโชว์เลยมาเนี่ย้
โอ โอ้พุ่นน่ะ โอ้
เอาน้ำน้อยเยอะเดี๋ยวมิกไหมมิกไหมมิกแขนพอ
ย ของมักเพิ่นเนาะ
เอาไปเดี๋ยวมาถ่ายน้ำมาทาง
อื
ถ่ายมิกให้กัน
ม
มันลึงนะครับมันลึงนะเนี่ย
โอ้
จริงๆเข้าให้แบบประหยัดก็ได้นะแต่ว่า
เคย เคยเคยกินแบบนี้วะเถอะ
เข้าให้แบบประหยัดแบบแห้งๆ ก็ได้อยู่กับกินน้ำต่างหากเอานะ
โอ้
แต่ว่ามันเบิ่งมันแบบมันกินบ่มีความสุขอะนะ มันกินจังซี่มันจับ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 นะ
อืม <laughs>
อยากได้น้ำเหรอ
นั่นโอ้
เดี๋ยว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 หิวแห้งว่ะ โอ้หิวแห้งว่ะ
<laughs>
ได้น้ำไหล
โอ้
ไป
เดี๋ยวดึงสายยางให้
แค่นตีข้อกินลำบาก
<laughs> อ่า โอ้ ต้องมิกน้ำพร้อมเนาะ
มิกให้
<laughs> โอ
แป๊บนึงแป๊บนึงใจเย็น
้พุ่นน่ะ พุ่นน่ะโอ้ โอ้เป็นซีเนาะ
มาเดี๋ยวมิกให้เดี๋ยวมิกให้เอาไหน เอาแบบแคนหรือไม่แคน
<laughs>
ฮะ อยากได้แบบไหน
เออ
เนี่ย เดี๋ยวมิกให้มิกให้
พุ่นน่ะ โอ้ มักแบบนี้เนาะ
เอาปกติ เขาเจ้าเกลือนั่นแหละ เกลือหมู ที่เลี้ยงนั่นก็เกลือตัวนี้อยู่ป่ะ
ที่เลี้ยง
มีแต่เกลือหน้าก๋วยเตี๋ยวเลย
แม่น <laughs>
ปกติเขาเจ้าเลี้ยงห้ำเขาเจ้าแต่ห้ำให้มันเลียกินได้เลย
แม่นบ่
เห็นเขาเจ้า เห็นนั่นที่เขาเจ้าเลี้ยงอะนะ
เห็นหมอปื้ออันอยู่คำตากล้าเลี้ยงก็
เขาเจ้าผสมหัวอาหาร แล้วก็เอาห้ำ แล้วก็ให้มันกินแห้งๆอะนะ มันยังบ่เปลือง
เห็นหมอปื้ออยู่คำตากล้าก็แบบแห้งๆนี่ล่ะ
เออ เกลือเป็ดคือกัน คันบ่อยากให้เปลืองเลย เกลือแบบบ่ต้องใส่น้ำ เพราะว่าคันใส่น้ำมันก็จุบจับจุบจับตรงนี้แหละ
เออ
มันน่ะกินแซ่บได้บัดนี้ มันกินมีความสุขอะนะ
เห็นพ่อใหญ่เพิ่นเลี้ยงตะกี้ เพิ่นเอาห้ำมาผสมน้ำได้เอามือคุย <laughs> คุยให้เหนียวๆ แล้วจั่งมาเทให้ โอ้
มันคุยยากกันนี่เด้อ เบิ่งโลดนี่ น่ะ เราจุบจับจุบจับ
เออ พุ่นน่ะ โอ้
เขาเติมน้ำเข้าไปแล้วมันจะมิกมันเอง มันจะดัง ดังมิกของมันเอง
เออ มันสิคล่องคอกว่ากันเนาะนี่บ่เนาะ
ของพ่อก็แล้วเนาะ
<laughs> โอ้ เนาะ พุ่นน่ะ
จริงๆ จริงๆ ถ้ามีเครื่องปั่นเนี่ย
กินมีรสชาติแท้
ถ้ามีเครื่องปั่นเนี่ย ปั่นหญ้าหวานเนี่ย
เออ
ที่ผมปลูกเนี่ย
หญ้าหวาน
หญ้าหวานนี่ติ อิสราเอล หรือว่าต้นกล้วยเนี่ยตัดปั่น ปั่นแล้วมันจะบ่เปลืองห้ำเฮา
เออ
เอาห้ำใส่ขันหนึ่งแล้วก็เอาหัวอาหารใส่จักเคิ่งขัน
เออ
แช่น้ำ หัวอาหารแช่น้ำ แล้วก็เอาลง แล้วก็
โอ้
มิกอยู่ในกะละมังนั่นล่ะ ผสมผสมอยู่กะละมังให้มัน แล้วก็มาเท มันประหยัดต้นทุน
โอ้
แต่ว่านี่เฮาเลี้ยงแบบ เฮาบ่ได้เลี้ยงแบบสิเอาร่ำรวยจากการเลี้ยงหมูนะ เฮาเลี้ยงแบบเป็นหมู่เฮานะ เลี้ยงแบบแพงมันน่ะนะ
เออ
ก็เลยเอาจังซี่ละ มื้อใด
ง่ายดีเนาะ
มื้อใดได้ต้นเดือนก็จังซี่ละ ได้กินดีแน่ ปลายเดือนมาก็หาตัดต้นกล้วยนำมื้อนี้ละ
อายุกล้วยก็หลายอยู่เนาะ <laughs> แต่ว่ามันกินง่ายเลยเนาะ หมูป่าเนาะ
กินง่ายนี่ นี่ มีกระถินนี่
เออ
ก้านกระถิน
ก้านกระถินแม่นบ่เนี่ย
ตัดหญ้าตัด เห็นบ่ พอหญ้ามันลงเห็นบ่
โอ้
เอาหญ้ามาลงก็กินครับกันแล้ว
โอ้ แม่นเนาะ โอ้ คัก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 
กินง่าย หมูป่ามันบ่คือหมูบ้าน ท้องใสมันก็ดี เศษอาหารมาเทมันก็กินกับจัดเบิด
เออ พุ่นน่ะ โอ้ พุ่น โอ้ กินมีอรรถรสขนาดเลย
นะ เป็นหยัง เห็นว่าคนจีนเป็นหยัง เพิ่นคือกิน
เออ หมูมามคือหมูนี่ติ
จับจับจับ บ่ คนกินน่ะ เวลากินเส้นก็ จับจับ เอาอันนี้ เออ อยู่ เฒ่าแก่เป็นคนไต้หวันเนาะตะกี้เนาะ
เออ
กินแบบ คือบ้านเฮาเพิ่นบ่กินนะ
เออ
เพิ่นกิน จับจับจับ เขาเจ้ากิน เขาเจ้ากินแล้วแซ่บอีหลี แล้วมันเป็นตาแซ่บนะ เบิ่งหมูกินนี่เป็นตาแซ่บบ่เนาะ
แม่นแม่น
เสียงจับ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 นะ บ้านเฮาแบบว่าไม่มีมารยาทนะว่าบ้านเฮา
เออ
แต่ว่าอันนั้นอีหลีเด้ เขาเจ้ากินนั่นน่ะ แล้วก็ยำหมาก
จั่วจั่วจั่วเลย
ยำหมากนะ ยำหมากๆ บ่แม่นยำหมากคือบ้านเฮาเด้
เออ
บ่แม่นหมากปากแดงเด้ มันสิเป็นหมากหน่วยน้อยๆ คำน้อยๆ
เออ
คำละ 10 กว่าบาทพุ้นเด้ ตะกี้เด้ ตั้งแต่ 10 กว่าปีก่อนน่ะ
เออ
ยำหมากแล้วก็สูบยาเก่ง
โอ้
แม่ญิงนี่ ผู้ชายนี่หน้าตาดีปานใดก็อย่า แต่ว่าแข้วนี่ แข้วขี้ร้าย
ยิ้มออกมาแดงแกแซกเลยติ
ตะกี้เป็นเฒ่าแก่ เฒ่าแก่อยู่พีออดิโอเด้ พีเอเด้
โอ้
พี่พอดี ผมเฮ็ดผ้าลำโพงเนี่ย พีออดิโอ
โอ้ โอ้
บ้านนี้เป็นโรงงานที่แยกออกมาจากโรงงานใหญ่เห็นปะ
เออ
เป็นโรงงานที่ตั้งใหม่เด้ ผมนี่เป็นซ้ำเป็นหัวหน้าไปแล้วอยู่หั่น
โอ้
เวลาเข้าโรงงานแม่ติดนั่งบีเอ็มไปกับเฒ่าแก่แล้ว
โอ้
ติดบัตรวีไอพีพุ่นล่ะย่าง
เออ โอ้ บ่ธรรมดาตัวนี้ เออ
เบิดโรงงานมีอยู่สี่คน
โอ้
เป็นโรงงานตั้งใหม่เด้ มันกับแบบเป็นส่วนที่เฮ็ดผ้าป้อนให้โรงงานแม่นะ
โอ้
ที่เฒ่าแก่เขาเป็นเฒ่าแก่เดียวแล้วเขาแยกออกมานะ แล้วเขามาเป็นคนเริ่มก่อตั้งทดลองอะนะตอนนั้น
โอ้
ทดลองเฮ็ด แล้วก็จะมีล่ามผู้หนึ่งแปล
โอ้
ล่ามนี่จะเป็นจีนฮ่อ อยู่แถวภาคเหนือบ้านเฮานะ
โอ้ แปล ไทยจีนฮ่อเนาะ เอาละครับพี่น้องครับ คลิปนี้สมมาพาควรนะครับเนาะ ขอจบไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ บ่าวนิพนธ์ครับผม สวัสดีครับ